ไปอาบน้ำกันสิไปไปอาบน้ำด้วยล่ะเด้อ พออาบน้ำให้เด้ออาบน้ำจะมีกินแสบเด้อ อาบน้ำกับไอ้แม็กเด้อบดินแม็กบดินไปอาบน้ำไม่ไม่ไม่ ไปซื้อเซ็นกระปอกระเปียกมาได้ว่าสิเฮ็ดสู้กินพวกให้ไว้จะได้กับหา ไปอาบน้ำก่อนนะจะได้กินเด้อ
ของขี่รถนะ
โอเคบ่ ไป
ของขี่รถกับรินี่
วันนี้ลิตาจะมาทำวันนี้ลิตาจะมาเฮ็ด ปนปลาอะไรกะ ขัวขี้ปลาเนาะกินแรกมื้อนี้นี่ ปรุปราปรุปราพ่อแม่พี่น้อง ลิตาลืมทักทายสบายดี สบายดีลิตาซาลาไตเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องน้ำเด้อวันนี้ลิตาจะมาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าเนาะเซิงลิตามาอยู่ที่บ้านน้องยาดุมบ่เรียนเขากินอาหารงุ่มเมียนไว้ จะมีดูมีร้าน จะเฮ็ดอ่า ปนปลาแล้วก็ขัวขี้ปลาแล้วก็จะมีแกงหน่อยนึงแล้วก็จะเฮ็ดต้มมีให้ร้านกิน ห่อหนึ่งบ่เฮ็ดหลายเพราะร้านกินบ่หลายเนาะแม็ก เอ่อ เจ้าคือบ่ไปหา อาบน้ำ คะ
ท่านตรงน่ะ
เจ้าคือบ่อาบน้ำเย็นโดด
บ่
เป็นหยัง
มันดี
บอกเลยอาบน้ำเย็นที่บอกมาให้ต้มน้ำไว้แน่
แม่ขอไปน้ำไผ่ซะหน่อย
แต่น้ำตากึ่ง
ให้แน่ไปน้ำอีแม่
ปลาวัน อู
โอ้
ยาดินก็ไฟ
แต่ก็เอ้ยดิ
หอยจอกที่กำบังเอิด แผลเซลล์มีชีวิตหรอก เราออกไปก็จนอันนั้นแล้วเลย
ไอ้ลงอัดมาบอกมากินเบิด
ล่างแล้วว่าสิจะรับเขาถูกไว้
ยัง เอาขอว่าเอามาเลยมันยังเหมียนห้าเม็ดว่าเห็นคือเอาเขาไว้ก่อน มื้ออื่นที่จังเฮ็ดต้มแล้วแต่ว่าหน่อไม้ค่ะ ว่ามีหน่อย นี่ตาจะใส่ใบคีงนำเด้อปกติเขาจะเอากับบริใส่เราแต่ว่ามันเกิดกับความหมากของไผ่ดาวเนาะลิตาจะใส่เบิดเลยเพียงมีเครื่องหอมแม็กเอาถุงอะไรไปเลยเนี่ย ถุงเกิดเป็นนวดอันนี้กับถุงไม่เอ่ยนะไป ตัวที่ถอดเองใช่
ทง
ไม่ยังอ่ะ
เพราะว่าไปเฮ็ดมื้ออื่นที่
เออ
ต้มแล้วหรอบ่
ยังแล้วที่ว่าเราเฮ็ดอีหยังสำนักเนี่ยจังหวะ
พอยันว่าสิโทษถามแต่ว่าสิกินว่าต้มข้าวเปียกเพราะว่าสิเฮ็ดข้าวเปียกไปกินแลกเอาเลยก็แล้ว
โอ้ยเฮ็ดหยังกะไหลมันบ่ยากนะ
มันนี่โทรหาเจ้าบ่ติดอันนี้มันคือจะว่าบางที่เราอยากกินปนปลาก็เลยว่าเอ้ยเฮ็ดปนปลาซะมื้อหน้าจะเฮ็ดอะไร
เอาหาในห้องแม่นบ่
แม่น
ฮะ
เออตีติดมากเนี่ยขอยมักกินแบบนั้น
ฮะ
เออ
หรือว่าจะมักจะอยากกินแบบกินโซดบ่
บ่หา
เพราะที่แบบนี้อันมันขัวมันแกงมันมันแซ่บเพราะว่ามันมีปนปนปนมัน
คือกัน สีโซดมันกินคือซ้อนดอก
แม่น เพราะว่าเฮามักที่ขัวเฮ็ดแกงเด้
แล้ว เออกระดูกคนนี้คือบ่งามแต่กะกะเอาแม่นี่บ่กระดูก
มันมีมันมีแต่ทำนั่น
จะบ่ได้บอกว่าว่าอันเล่าโทษใช่แหละ
แล้วว่ากูลูกเราหันเบิร์ดเข้าฝากขายแล้วเราหายโดนหนึ่งหาซีบ
อ้าว จะบ่ได้บอกว่าว่าเงิน
ฮะ
ค่าประจำจะโทษใส่แล้วเอาใบให้คักแม่กระดูกขาน่ะ
แม่นบ่บ่
จะบ่ได้เล่าเป็นบ่
บ่
เออ
ฮะ
จีนหันโลหนึ่งหกสิบห้า
ฮะเออเออ
บัตรจีนโตละดีๆหันกันเจ็ดสิบห้า
เออ
แล้วก็สิว่าเอาอีกแล้วเพื่อที่สองอีได้แล้วสิว่า
แล้วก็โทรไปใส่เหล้าร้านร้านร้านไปเอาแล้วมือนี้ โอเคค่ะเฮ็ดเด็ดเรียบร้อยเนาะเพราะว่าเครื่องที่เราทำใจขี่ปอกขี่ปลาที่แต่ว่าอลิตาจะมาต้มน้ำ ต้มปลาแล้วก็จะเฮ็ด คนเลยเนาะเพราะว่าถ้ากินกับเดี๋ยวจะมี หน่อไม้แล้วก็จะมีผักสู้ที่เราจะลวกกินกับนี่โอเคนะคะจะมาเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะ
สาธุจะได้เรียบร้อยแล้ว
พริกไทยใส่ด้วยเพราะว่าจะแก่ข้าวเนาะ ลิตาจะใส่เป็นน้ำปลาแทนปลาแดกนะเพราะว่าลิตากินปลาแดกบ่ได้ เพราะว่าลิตากินยา แม่ขอคือจะมาคำเมื่อ
เอ
ใส่ไปได้เลยเนาะ
เออ
ใส่ใบขิงนะเพราะว่าตอนที่เดียที่ตาว่าจะเอาลงเอาแต่ว่าที่ตาปลูกลงใช่ไหมที่ตาก็เลยเอาเป็นใบเอาใส่ให้มันหอมเนาะ ก่อน เราจะมาเตรียมต้มกันเลยส่วนพริกที่ตาจะใส่เป็นพริกหน่อยเอาที่ว่าจะเผ็ดใส่ปนแต่ว่าที่ตาจะบอเห็ดเผ็ดเดี๋ยวที่ตาจะมาเฮ็ดนะ
เรียกเขาเบียร์
แกอยากกินเขาเป็นหรอ
บ่
เป็นไง
ว่าสิบ่อิ่ม
เออ
ว่าสิบ่กินข้าวแรกสิได้บ่
คอยกระซีบ่กินที่กัน ไม่สิได้บ่ได้บ่จ้าหาเบิ่งตอนต่อไปเพราะมันนั่งคนเฮ็ดกินค่ะว่า
หาเบิ่งก่อน
เพราะว่านั่งคนเฮ็ดกินค่ะบ่รู้ว่านั่งทำไหลก็คนบ่ได้ คอยก็คอยกินกันก็เขาที่ซื้อสองหนึ่งนะ จนแบบอู้แต่กูไม่กินหรอก ถ้ามานี่ได้เลย พี่สาวจะมาซอยเขาก่อนเนาะ จัง อันนี้
แม่เอ้ยแกะเรือไหมลูก
เจ๊
มา ได้ที่กระบอก
โลกอะไร
สามพันสองร้อย
ที่สามพันสองร้อย อู้แพงเนาะ แพงอยู่นะ นักนัก อ้าวพวกเจ้าก็มาเอารันคอยออคอยลูกมาเรียนเนี่ยนะนะอย่ากินพุ่นเขา
อ้าวโอ้ย คนต้นเรียน
แม่เอามึงเม็ดเครื่องแม่แม่ไป
ไม่
ไปไป พี่ตาจะมาสวยค่ะกันเลย
มาแม่แม่
เขาเย็นเนาะ ตาผมว่ามีเขาเย็นเลย
สมมติ
ยากินยาน่ะ
ไปอาบน้ำเล็กๆ ชิมดูแน่นี่
มาค่ะแม่
มันจืดแล้ว
แกะออก
อ่ะ
สงสัยอะไรไข่บรสแล้วคนนี้เนาะ เรื่องผัก
ก็ได้ โอ้โห
แม่ก็สบู่แม่แม่
เป็นงุ่ม
มึงนี่ยังอ่ะ
พริกกอนเดอร์ที่ตายใส่พริกแค่สามหน่วยเนาะอย่าไปว่ามันเผ็ดถ้าว่าถ้ามากินเผ็ดกินยังก็จะคอยเก็บเอาสันซา บำรุงบำรุงบำรุงแต่ว่าหักษากระเพาะ เดือใส่พริกสามหน่วยมาป่นในใส่ได้สิกะซื้อว่าเผ็ดเนาะนี่ตาจะบอตำแบบว่าอันนี้จุดเกินไปจังแบบหยวกๆน้อยนึงเนาะ มา
ป้าก็มาดู
ปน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 ส่วนหมอที่ข้างเนี่ยก็คือหมอตุ่มมีของด้านหน่อยเนาะ นี่ค่ะจะมาใส่ผักผอมกันเลยปรึบปรึบปรึบ
มันจะว่าใคร
นี่มันเตรียมหยวกกันเลยเนาะนิตาบริใส่ปลาแดกด้วยปนปลาเพราะว่านิตาใส่อ่าใส่น้ำปลาเอา เพราะว่านิตากินปลาแดกบ่ได้ก็ว่า นิตาจะหยวกนิดนึงก็พอจะมาหยวกได้จนเกินไปเพราะว่ามันมูลได้กับบ่เสร็จ สำนีก็พอเนาะ เดี๋ยวเราจะมาซีมเบางหน้านัวก่อน โอเคเลย ผู้ดีเค็มประสาน
ตัวมันดีหรอก
นิตาจะตอกเอาตัวดีดุมเลย เพราะว่าน้ำปลาดีดุมเนาะ รู้สึกว่าอยากนัวเลิกได้นี่ พอแบบโอตัวโอตัวอันนี้นึง นี่ เดี๋ยวมาซีมกันบ้างเลย คุณตาจะใส่หน่วยอีกหน่อยหนึ่งก็พอเนาะ โอเค มาพริกที่เลือดที่ตาก็จ้าแบบว่าเอาใส่ด้วยเพราะว่า ก็จะมาเคี่ยวก็จะจะกินแบบซุกๆเอาจะสิ โอเคเรียบร้อยถ้าจะถอกใส่ถ้วยเลย เรียบร้อยทำปรนทำปรนเลย โอ้ พ่อแม่พี่น้อง นี่ไอ้ตาจะมาถอกปนซะด้วย
ขาดแล้ว เออ
ร้อยเนาะ
ผมนี่ขึ้นเทิงขึ้นเทิง นี่คือไปเห็นช่างหลังคา
ตาจะไม่ใส่พริก
ใครกัน มาใครกันบอก
เรียบร้อย
ไอ้กูอยากไปเอานี่มันยังคือ
ไปกันนะ
เฮ็ดจะได้
ไปกันนะ
เดี๋ยวจ๋าจะมาไข่มีเลยเนาะลูกปากไข่เลย รัด
พี่ตาจะพูดกันมีได้นะ
กระแควเฮียน
โตเดียวก็เลย
ตำให้เด็กๆกิน เฮ็ดยังมือหนึ่งนี่แม่ เฮ็ดยังมือหนึ่งนี่ หอมไหมหอมน้องนมเนี่ย โอ้หอมไหม โอ้หอมไหม ง่ายหอมไหม กินบ่ขนม
เอ้ย
ถ้าจะกินขนมเนี่ย
ไป
มันจะปีมานั่ง กินอะไรจะกินขนมเด้อ นี่บ่
ได้
เออได้ขวาใหม่จะกินอย่าใครกินได้ตัวมันจะกินนะฮะ
เออ
โดยที่มันจะมาเออ โดยว่าสิ
เอ้ย
โดย ไอ้เจยกินตรงมีบ่ เดี๋ยวตาจะมาเฮ็ดปรึบสำนีก็พอเราจะมาเฮ็ดลายจนเกินไปในการกินโมเบิร์ เริ่ม ตัวนี้จะให้แม่จะเอาใส่อันนั้นเมียน แม่เอาถั่วแม่ให้เลยแน่
บอ
ใส่แน่ห้าน้ำ
บอ
โอ้โอ้ให้ให้ให้อีตายดิเป็นวัดบ่
บอ
จะมีเป็นวัด
ไปได้ลูกถั่วน้อย
เอาถั่วใหญ่ คำหนึ่ง เอาคำหนึ่ง อยู่กับลูกกับหลานเนาะอย่าพักกินอย่ามานั่งสิ เออตอนนั้นแหละตอนนั้นแหละโอ้เยี่ยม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  จะใส่ตู้เย็นเมียนตัวนี้ฮะ
เยี่ยม
ไปเฮ็ดแกงเฮ็ดย่างเฮ็ดกับกลิ่น เริ่ม นี่ สีน่าอย่างนี้เนาะอ้ายดูเพีย ปลาตก ปลาเต้นอ่ะ ขนาดถูกตัดได้ยังเต้นได้เลยเนาะ
เด็กบอกเขาไปเอาของกินค่ะ
มัน มันเหลือเสื้อมากเลยเนาะนางลงตีดักนางสายกินมี เลดิตาจะมาซอยพักบัวเกี่ยมใส่
ยากว่าอะไรจ้ะ
แจวกันเลยปรึบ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 
อ้าวกระดูกก็ดึงสิแล้ว
นี่ นี่นะ นี่นะ
ว่าแล้ว
ไปส่ง
เออ เออเออจ้าแหละตาใส่อยู่แต่ว่าเราอะไรเอาของ
จับ เฮ็ดบ่เนี่ย อีหยังมัน เฮ็ดบ่
บอเพสมันเป็นมีสมจิต้มมีจะกินนี่เอากระสานนี่ไปเมียนเอาเอานี่
ใส่แก้วเบิด
เอาไปเมียนญี่ปุ่นสานพอ
ใส่ใส่แก้วเบิดเด้อ
โดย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 
ไปมากินเตะ
จะมากินเฟรชบอ
เออ
มันลงเพชรดอกค่ะมันส่งค่ะ
มันเฟะ
ไปเอาน้ำปลาไปแน่ยังในตู้เย็นหานะ
ฮะ
น้ำปลาน้ำปลา
เกลือ
โรยโรยโรย กินปรุนกินปนบ่ ปนปลา นารู้สึกว่านาลิตากับนาร้านคือกันแม่นบ่นาใหญ่คือกันเนาะ ยิ้มเบิ่งค่ะ ยิ้มคนรักเอ้ย
คอยเก็บคอยกำไปแหน่ก็ซื้อตัวมันสิได้
เอากินได้นาใหญ่ มันห่อนได้มันห่อน ระวังได้มันห่อนได้เด้อ
บ้าง
<laughs> กินได้บ่ดี
โอ้ยหนามา
กินกินกิน
ผู้ที่เบิดเก่าแสน
ถาจอย
เปิดความเด้อ
สอบสิได้เท่าไหร่ได้ได้เติมอยู่แล้วเราสอบเงินยังไงหาแสน
ยิงแค่บ้างค่ะ อย่าเฮ็ดได้ขาวตาดิผู้ดีแหล้ว เบิ่งขี้ปลาให้ด้วยเนาะนี่พดดวงดวงเป็นตาแซ่บ ลิตาจะคนน้อยหนึ่ง บ่ว่าสีแซ่บหรือสีเข้มหรือสีคมเพราะว่าตอนลิตาคั่วอันนั้นเอ่ออันนั้นแตกบีแตกใส่น่าจะออกคมๆนุ่มนาหั่นก็เฮ็ดในเบิดเอาได้เกี่ยวแต่ยังทนทีเรืออยู่
เบิดก็เบิดอยู่อยู่นะ
แต่แต่ละจากมันคือเบิดเก่าแสนเลย
เนาะ บ่คุ้มค่าเนาะ
ส่วนต้นหน่อยๆก็จ้า
บ่แม่น
ใช่อะมีดเขาอยู่ใส่ป่ะ
มันบ่สุกมันก็ดูกูจ้างไปเนี่ย
เห็นบ่
นี่
อันนี้จะซื้อเม็ดมา
เออรูปแล้ว
อืม
โมเมนนะเอาเพ
เองก็สิเล่นเองดีกว่า
เราตามมาจ้างแต่ละปีคือการละจ้าง
อืม
ข่อยเห็นส่วนจักเท่าไรโตนสองสามโตน ข่อยได้งวดถ่ายได้ข่อยจังจ้างนี่มันบ่ทาดหมู่แดบ่ถีบ่แดนเนี่ย ข่อยจังได้จ้างใส่
ถ้าคอไม่ไว้เฝ้าก่อน
ข่อย กาแฟหน่อยบ่ได้พอได้ใช้ เอาไว้ใส่ตัวเองนี่แหละ
เนาะ
เฮาก็แม่นว่ามันสิทันได้ผ่าได้พังไปใส่หั้นนะ ให้เราไปซุกไว้คือข่อยให้สิว่าโคตรข่อยเป็นสิบ อืม อืม
มันก็ซุกได้บ่เป็นยังไง
ก็ได้เติบมันก็เพียงเนาะ
หลายเติบแล้วโตสุกเบิดต้นก็มีเนาะ
ด้วย
จะจบไว้สมีวันนี้จบ
ลิตากับกินข้าวแหละเดี๋ยวเราได้ตาเฉพาะจบคลิปเพียงสมิเนอร์ขอบใจที่ติดตามนะคะส้มคลิปหน้าขอกันใหม่จะได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิตาให้คลิปใหม่ต่อๆไปเด้อและสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อบ๊ายบายขอกำลังใจแหมว